ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปสุภูทุกคนนะคะวันนี้กีตาร์มาเก็บไข่ไก่ นะคะ จะพามาอัปเดตคอกไก่ในฝันของเรานะคะ ตอนนี้แล้วก็พวกบรรดาน้องไก่น้องกานะคะ พวกประชากรของกีตาร์นะคะเขาอยู่ดีกินดีหรือเปล่ากีตาร์ไม่ได้มาตรวจหลายวันแล้วนะคะโบเมน มีเหตุการณ์แปลกๆบอกคะข้างใน <laughs> มีแต่พี่เจมาตรวจเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าไข่มันไซส์ใหญ่ขนาดไหน แต่ก็มีหลายสีเนาะ นี่นะคะ ไข่ไก่เราของเราเริ่มใหญ่แล้วนะคะ พี่น้องนี่ เห็นบ่คะนี่น่าจะเป็นไข่ไก่ของสีเทาหรือแบบกับสีขาวมันใหญ่ขึ้นน้ำตาลเริ่มจะเป็นไข่ไซส์ XL แล้วนะคะ แต่ก่อนนอกกันหน่อยๆกุลุกกิลิกนะคะ พี่น้อง <laughs> จะตั้งแต่มีคลิปใหม่ๆกีตาร์จำได้มันเล็กเนาะก็อายโชว์อยู่ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะ สมบูรณ์เนาะ ใกล้จะเหมือนในห้างแล้วนะคะ หลายสีนะคะ เพราะว่าเรามีไก่หลายสีเนาะแล้วกีตาร์จะพาไปเก็บไข่ไก่นะคะ สำหรับงานสงกรานต์ของเราก็จบลงแล้วนะคะ งานสงกรานต์ของเกาะเตเนริเฟ่นะคะ กีตาร์ไปเตรียมงานไปจัดงานกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็ช่วยกันดีนะคะ พี่น้อง เหมือนกีตาร์ก็ รู้สึกดีใจนะคะ พี่น้องที่คนไทยที่นี่ช่วยกันดีมากจับคนละอย่างสองอย่างเซตหมด กีตาร์ก็ ปลื้มปิติลูกค้ามะเขือนิสัยดีมากนะคะ เราจัดกันเองนะคะ ก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยมานิดนึงคนละนิดสองนิดก็จัดงานได้เองนะคะ ส่วนกีตาร์จะไม่ไปเน้นเรื่องงานนะคะ เพราะว่า บางคนเขาก็ชอบที่กีตาร์อยู่ในสวนเนาะมากกว่าไปคลุกคลี กับคนไทยเยอะนะคะ แต่กีตาร์ก็ อยู่ในช่องเรื่องในสวนนะคะกีตาร์ก็ไม่ค่อยอยากลงวิดีโอเรื่อง งานสังคมเยอะนะคะ แต่สำหรับใครที่ จะมาอยู่ที่เกาะนี้หรือยังไงถ้ามีอะไรถามข้อมูลอะไรก็ถามมาได้นะคะ เพราะว่า กีตาร์จะประสานงานหรืออะไรกับพวก ร้านนวดหรือร้านอาหารที่เขาจัดหางานนะคะ คือเขาจะถามกีตาร์มาแล้ว กีตาร์ก็ช่วยส่งคนไปบางเวลานะคะ เพราะว่ากีตาร์รู้จักคนเยอะค่ะ พี่น้องไม่ใช่ว่าอยากได้ อะไรมากมายอยาก <laughs> หิวแสงอะไรมากมายนะคะ แต่ช่วยจริง ๆ ค่ะกีตาร์ไม่ได้อะไรจากตรงนั้นนะคะ แต่แค่ช่วยคนไทยนะคะ สมนาคุณลูกค้าบักเขือนะคะ พี่น้องอย่าคิดเยอะค่ะ <laughs> ช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไปนะคะ เราอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่าง พี่ต่างน้อง ต่างพ่อต่างแม่ต่างครอบครัวนะคะ มาอยู่ที่นี่ก็เป็นกลางๆกันเด้อพี่น้องห้ามสร้างเรื่องนะคะ พี่น้อง นี่กีตาร์มาเก็บไข่ไก่นะคะขณะกีตาร์เองยัง มาคุยกับต้นไม้กับไก่เลยค่ะ เราต้องอยู่เงียบๆเรียบๆในสไตล์เรานะจ๊ะนี่ แต่ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็ช่วยได้ค่ะ แต่อย่ายืมเงินนะคะ พี่น้องไม่มีเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้จะหิวเงินนะคะ ดูแลหลายชีวิตค่ะ ต้องเข้าใจกันนะ คะนี่โอเคนี่มาเบิ่งไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวกีตาร์ถ่ายดีๆก่อนนะจ๊ะฮะ นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะคะ วันนี้พามาเบิ่ง ไข่ไก่นะคะ ในฝันของเรา มันจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนเนาะ นี่ พี่น้องนี่ อันนี้ไม่ใช่ไข่ปลอม แมนทุบแมนเนาะไข่ปลอมหนึ่งลูก เริ่มกานี่นะคะ อันนี้เป็นไข่เมื่อวานนะคะ เรากินไปหลายแผงแล้วค่ะ เมื่อเช้ากีตาร์ก็กินคั่วไข่นะคะ นี่เราจะเก็บไข่ไก่จริงๆนะคะ พี่น้องเริ่มใหญ่โตมโหฬารขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ เนาะนี่ อุ้ยอันนี้เป็นไข่ของไข่ทำไม เป็นจุดๆเป็นตะยานแต่คะพี่น้อง เสียงกับซิบมีนะคะควันหลงสงกรานต์เนาะมวนๆกันไปนะจ๊ะพี่น้องสงกรานต์ ขอน้ำสงน้ำขอพรอโหสิกรรมอโหสิกง <laughs> ให้พรให้เพลินกันไป นั่นแหละค่ะ มีอะไรก็เริ่มใหม่ในปีหน้านะคะ อะไรไม่ดี อะไรโชคร้ายก็ลืมๆกันไปบ้างนะคะ จะได้ชีวิตจะได้ดีขึ้นนะคะ อย่าอันนี้เนาะ เราจำแต่สิ่งดีๆเอาโอเคอุ้ยไข่ไก่หลายสีแห้งค่ะพี่น้องนี่ คนละสีนะคะ นี่เป็นไปได้ยังไงเนาะก็เพราะว่าแม่ไก่เรามีหลายสีเนาะพี่น้อง นี่เบิ้ง อันนี้น่าจะเป็นไข่ไก่ของสีดำหรือไม่ก็สีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวกีตาร์จะลองเรียงเนาะ ช่วงนี้ไม่ได้อัปโหลดวิดีโอลงเยอะเลยค่ะ พี่น้องเพราะว่า ยุ่งอยู่เนาะ นี่ ก็วันนี้เราก็จะพยายามอัพลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ คิดถึงมากมาย นี่โอ้ยเรียงสีพี่น้องสวยมาก แล้วก็เรามาดูช่องนี้นะคะนี่ อันนี้เป็นไข่ปลอมด้วยพี่น้องอย่าเข้าใจผิด เอามาหลอกไก่นะจ๊ะนี่ อันนี้เป็นแม่ไก่ตัวไหนเนาะพี่น้องใหญ่ขึ้นจริง ๆนะคะ เรียงไม้เราต้องทำให้สวยงาม คอกของเราต้องมีสีสันต้องสนุกค่ะ เดี๋ยวเราไปหาค้นหานะคะ พี่น้อง อาจจะอยู่ใต้ ฟางก็ได้เพราะว่าที่นั้นไกลเคียนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศสวนนะคะ หลายคนบอกว่าให้กีตาร์ถ่ายบรรยากาศสวนนะคะ เรามีหลายโซนมากเลย ช่วงนี้ก็ ต้นไม้ของเรายังแห้งอยู่นะคะ พี่น้องถ่ายให้ดู กลัวๆไม่เจริญตาเนาะ แต่ด้วยความจริงใจเราก็อยากถ่ายนะคะ นี่นะคะ เรามาเยี่ยมราษฎรของเรานะคะ ตอนนี้คึกคักมากเลยคิดว่ากีตาร์จะมาให้อาหาร แต่กีตาร์จะไปเอาถั่วมาให้นะคะ เอ้ยไม่ใช่เมล็ดถั่วเมล็ดข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราเอาคางไว้นี้เนาะ อย่าตกแตกเด้อ นี่กีตาร์จะพาไปดูราษฎรก่อน นี่ค่ะเคลียร์ยิ่งใหญ่เลยค่ะยิ่งเห็นกีตาร์ยิ่งเขี่ยนะคะ สงสัยประท้วง อยากให้กีตาร์หาอาหารให้ไง นี่เรามาตรวจที่นี่นะคะมันมีไข่ มันมีไก่อุ้ยป๊าดพี่น้อง ไก่เข้าเจ้าคือเคียร์คักแท้ นี่นะคะ บางวันก็เขี่ยถมเลยนะคะพี่นี่ เขี่ย มันมีไก่สองตัวที่เป็นวัยรุ่นนะคะ เขาจะเขี่ยเนาะเขี่ยอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับไผ่นะคะ แล้วก็ตัวหนึ่งวางไข่ตัวหนึ่งเขี่ยใส่กันแบบนี้ เสียงกกกากกกกากอยู่นะจ้านี่ ต้องเคลียร์ให้มันสวยๆเนาะเล่นขี้แต่เศร้าเลยแบบพี่น้องเอ้ย เนี่ย นะคะนี่ อันนี้เป็นของคริสติน่านะคะคริสติน่าตัว เล็กๆสีเหลืองกับ ดำนะคะ นี่ มันมีชื่อ ตัวนี้คริสติน่านะคะนี่ นี่ เดี๋ยวกีตาร์จะไปให้อาหารด้านนู้นเนาะมันลอดอุโมงค์ไปนู่นนะคะ อุโมงค์สวรสของเรา โอเคเดี๋ยวกีตาร์ไปเอาพวกอาหารให้ไก่เนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชมรับฟังนะคะไข่ไก่ ของเราก็ กำลัง มีพอกินนะคะพี่น้องครอบครัวเราคั่วไข่ทุกวันนะคะช่วงนี้ประหยัดเงินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจ่ายค่าเทอมนู่นนี่นั่นนะคะหนังสือเนาะ เราต้องให้การศึกษาลูกให้มันเต็มที่นะคะส่วนชีวิตเรากินไข่ไก่ก็พอนะคะพี่น้อง ก็ได้ส่งบ้านด้วยนะจ๊ะ ให้แม่ให้ยังนี่เข้าไปไข่แล้วค่ะพี่น้องเบิ่งจอบ ไปไข่ได้นี่ นี่นะคะมาเอาพวกไอ้ เมล็ดธัญพืชที่หมักไว้นะคะตั้งแต่เมื่อคืนเนาะนี่ พวกถั่วพวกหยังนะคะ ป้าดคือขึ้นมันเนี่ย หมักไปที่จักมือเนาะนี่ ตายตายตายคือเหม็นจังสีเนาะบันพี่น้อง เอาไปล้างใหม่เด้อนี่ คือเหม็นน้ำผู้นึงมักผู้นึงมาเห็นบันนี่ ถั่ว พี่เจหมักไว้นะคะกีตาร์ไปเอาออกมาให้ไก่เนาะ มันมีกลิ่นกีตาร์ก็ล้างออกก่อนนะจ๊ะ กลัวว่ามันเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มันเปลี่ยน ฤทธิ์แล้วนะคะมันจะทำให้ไก่ท้องเสียต้องล้างซาวออกดีๆเนาะ นี่แหละค่ะนี่เดี๋ยวเราไปให้ไก่กันเด้อค่ะนี่ค่ะทางคุณโอเค เดี๋ยวพาเอาออกมาละบัดนี้ พาไปดูข้างในกันนะคะพี่น้องไปบำบัดกันเด้อค่ะพี่น้อง อย่าออกมา ออกไปนู่น ไก่ลักออกคอกอย่างดีนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องเป็นถั่วที่เราล้างเมื่อกี้นะจ๊ะ เอาไก่ย่านพ่นบาน เอาใครจะกินมากิน หลอกไก่มาเล่นน้ำนะคะ มากินเร็วเอา ปัดลงไปใครเจ้าบ้าง นี่นะคะพี่น้องไก่กับหักกันหลายๆนะคะพี่น้องนี่ กินด้วยกัน นี่รักกัน ไก่ต้องสามัคคีในคอกนะคะเลี้ยงลูกช่วยกันเลี้ยงไข่ไม่ใช่ <laughs> ตัวใดบ่เห็นหงอยู่ ตัวนี้ตาอักเสบเนาะ เอาไว้นี่ไว้นี่ให้เขากินเอง อย่างสนุกอะ นี่นะคะพี่น้อง มหาบาล พวกหยวกกล้วยนะคะนี่เราก็ได้เอามาใส่เนาะ ให้ไก่เขาได้เขี่ยทำปุ๋ยให้นะคะอันนี้เป็นกองปุ๋ยหมักของเรานะคะ <laughs> ใกล้จะเป็นแล้วค่ะพี่น้องหมักไว้ใส่ขี้ไก่เนาะ เล่นขี้แล้วค่ะพี่น้องเมื่อได้กระไดขี้ไก่ขี้กานะคะ ธรรมชาติค่ะพี่น้อง อยากกินไข่ไก่น้ำเนาะ มาบำบัดกับไก่ก่อนนี่ หมูหมากาไก่กาอาราเล่นี่ นะจ๊ะ ไก่กะหลายนะคะพี่น้อง มาบำบัดนะคะพี่น้องบำบัดแต่เช้านะจ๊ะก็ไม่เช้าหรอกค่ะจะเที่ยงแล้ว ไก่กินนิ้วคริสติน่าเอา เล่นกับไก่นะคะพี่น้อง หยอกไก่ หวานเลยค่ะหวานสะ นี่นะคะ พี่น้องอันนี้กีตาร์ได้หมวกใหม่มานะคะ หมวกหากินจากงานสงกรานต์นะคะ ลงทุนงานสงกรานต์เลยเอามาใช้ต่อนะคะ นี่ก็มาหากินกับไก่กับกาอีกนะคะ เอามาเก็บผักเก็บหญ้าอีกต่อทุนนะคะ สำหรับใครที่ถามหาไม้นะคะ อีละค่ะ กีตาร์จะพยายามไปหาน้ำไผ่ดีปะ ว่าจะซื้อใหม่นะคะ แต่ เงิน YouTube ยังไม่ออกเลยนะคะ พี่น้องถ้าได้ค่าไม้มันก็ดีไปเนาะเพราะว่า ถ้า เขาเรียกอะไรได้ทุนเนาะ กีตาร์ก็จะเอามาติดนะคะ แล้วก็ จะ คุยรู้เรื่องกว่าเดิมเนาะจากปกติไม่รู้เรื่องนะคะ ได้ไมค์มาอาจจะรู้เรื่องก็ได้เนาะ นั่งไม่ได้นะคะเก้าอี้มันจมมันหนัก <laughs> นั่งไปนั่งมา นั่งไปนั่งมาเก้าอี้หลุดลงเรื่อยๆเนาะ มันหนัก อย่าขี้ใส่กันเด้อไก่ นี่ตัวสีน้ำตาลชอบอยู่กับคนที่สุดนะคะ ถ้าใครอยากเลี้ยงไก่แนะนำให้เอาสีน้ำตาลนะคะ ไข่ใหญ่ด้วย ชอบอยู่กับคนด้วย อย่างไก่ขี่ใส่นะคะ นี่ตัวนี้ชอบอยู่กับคนเนาะ เล่นน้ำไก่น้ำกาบำบัดไปนะจ๊ะ ไปหาไก่มาเล่นอีกก่อน ตัวนี้เล่นไหม คริสติน่า ไหนตัวไหนอีก มันเดี๋ยว